จ้างโค้ชใหม่ ยอมทุ่มซื้อนักเตะ ได้ไป UCL ทำเงินได้ บอร์ดพึงพอใจ ขาดการสนับสนุน ไม่ได้ซื้อนักเตะเป้าหมายที่โค้ชอยากได้ ที่ผลงานแย่ ปลดโค้ชและก็วนกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และแล้วตลาดซื้อขายนักเตะของลีกยุโรปในซัมเมอร์นี้ก็ปิดตัวลงไป ในช่วงเวลา 5:00 นของเช้าวันอังคารที่ 6 ตุลาตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งดูเหมือนว่าความพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อท็อตแนมฮอสเปอร์คาโอลด์แทรฟฟอร์ด 1-6 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นับเป็นความปราชัยที่เละเทะและพังพินาศที่สุดในยุคของพรีเมียร์ลีก เทียบเท่ากับที่เคยพ่ายให้กับคู่อริร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น 1-6 เมื่อ 23 ตุลาคมปี 2011 จะไม่ได้ช่วยให้ปีศาจแดงใช้สถานการณ์นี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในตลาดซื้อขายวันสุดท้ายแต่อย่างใด หรือถ้าจะพูดตามความจริงที่ได้เห็นกัน ก็น่าจะเรียกได้ว่านี่คงเป็นปัญหาที่สายเกินจะแก้ได้ทันในเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงจริงๆ แม้ในที่สุดและยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์จะทำการเปิดตัวแข้งใหม่ได้ถึง 4 รายในช่วงไม่กี่ชั่วโมงสุดท้าย ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยทำให้ผลของการเสริมทัพแมนยูไนเต็ดในตลาดรอบนี้ จะอยู่ในเกณฑ์สอบผ่าน หรืออยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยแม้แต่น้อย กลับกัน หากลองพิจารณากันอย่างจริงจังแล้วจะเห็นได้ชัดว่า ผลลัพธ์นั้นมันกลับออกมาในทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง จนอาจเรียกได้ว่า ตลาดรอบนี้เป็นตลาดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล้มเหลว และน่าผิดหวังที่สุดในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้ หากจะพูดให้เห็นภาพได้ง่ายๆแล้ว การได้นักเตะใหม่มาร่วมทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันสุดท้ายของตลาด มักจะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมาก แต่คราวนี้ความเป็นจริงมันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น การเปิดตัวแข้ง 4 ราย ที่ควรจะเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับแฟนบอล กลับไม่ได้ทำให้พลพรรคเรดอาร์มี่ส่วนใหญ่รู้สึกดีขึ้นมาแต่อย่างใด แต่พวกเขากลับรู้สึกว่าพวกเขาถูกหลอก ถูกทรยศ ถูกหักหลัง จากบอร์ดบริหาร และทีมงานซื้อขายของสโมสรด้วยซ้ำ สังเกตได้ชัดเจนจากความคิดเห็นของเหล่าอสูรแดงจำนวนมากที่มาจากทั่วโลกที่อยู่ใน Facebook ของปีศาจแดงเกินกว่าครึ่ง ล้วนแต่ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกันทั้งสิ้น เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสำหรับเด็กผีแล้ว นี่มันดูเหมือนการเสริมทัพแบบขายผ้าเอาหน้ารอดเสียมากกว่า ถึงตรงนี้อย่าเข้าใจผิดว่าการที่เรามองว่าบอร์ดบริหารสอบตกในการซื้อขาย เพราะเราด่วนตัดสินใจไปแล้วว่านักเตะรายใหม่ที่ซื้อมาในครั้งนี้เป็นนักเตะที่ไม่เก่งไม่ดี หรือจะโชว์ฟอร์มไม่ออกแน่ๆ พวกเขาทุกคนอาจเข้ามาและโชว์ฟอร์มได้ดีก็ได้ และสร้างประโยชน์ให้กับทีมอย่างมากในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ ซึ่งนั่นล้วนเป็นสิ่งที่ดีกับทีมอยู่แล้ว และเมื่อถึงวันนั้น ความดีความชอบก็คงตกเป็นของทีมงานซื้อขายที่พวกเขาตาถึงไปคว้าเพชรเม็ดงามมา แต่ทว่าสิ่งที่เราใช้ในการวิเคราะห์และพิจารณาในตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่กองเชียร์ปีศาจแดงน่าจะรู้สึกเหมือนกันนั่นก็คือ การสนับสนุนจากบอร์ดบริหารที่ไม่มากพอ และการทำงานที่ไม่มีระบบทำให้แก้ปัญหาไม่ถูกจุด และการที่พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฟุตบอลเป็นหลักต่างหาก ที่ทำให้แฟนบอลทุกคนเริ่มพุ่งเป้าไปที่บอร์ดบริหารที่นำโดยเอ็ดวูดเวิร์ดว่าเป็นตัวการสำคัญ และเป็นต้นตอของปัญหาที่หยั่งรากลึก และกำลังบ่อนทำลายทีมอย่างแท้จริง 1. การสนับสนุนจากบอร์ดบริหาร การจ้างโค้ชใหม่ ทุ่มเงินซื้อนักเตะ ได้ไป UCL ทำเงินได้ บอร์ดพอใจ ขาดการสนับสนุน ไม่ได้ซื้อนักเตะเป้าหมายที่อยากได้ ทีมผลงานแย่ ปลดโค้ช จากนั้นก็วนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง นี่คือวงจรอุบาทหรือลูปนรกที่แฟนบอลเริ่มรู้เห็นแจ้งเห็นกระจ่าง ได้จากตลาดรอบนี้อย่างชัดเจน เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือของทีม วางมือไปในปี 2013 เดวิด มอย ลุยส์ ฟานคาล โชเซ่ มูรินโญ่ จนกระทั่งมาถึงโอเลกุน่า โซชา ในเวลานี้ผู้จัดการทีมเหล่านี้ล้วนแต่เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาแล้ว และสุดท้ายก็ต้องเป็นเหยื่อ หรือกำลังจะตกเป็นเหยื่อ ของวงจรอันชั่วร้ายนี้ด้วยกันทั้งสิ้น ตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมา หากใครยังมองภาพไม่ออก ข้อมูลต่อไปนี้น่าจะช่วยให้คุณเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในฤดูกาล 2013-2014 67.8 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2014-2015 131.5 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2015-2016 48.5 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2016-2017 124 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2017-2018 97.6 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2018-2019 46.9 ล้านปอนด์ ฤดูกาล 2019-2020 120.2 ล้านปอนด์ และฤดูกาลล่าสุด 35 ล้านปอนด์ นี่คือข้อมูลแสดงจำนวนเงินที่แมนยูไนเต็ดใช้ซื้อนักเตะในแต่ละปี แบบหักลบกับเงินที่ได้จากการขายนักเตะแล้ว ตั้งแต่ฤดูกาล 2013-2014 สิ่งที่น่าจะชี้ให้เราได้เห็นภาพปัญหาของทีมนี้ได้ดีทีเดียวกล่าวคือ จำนวนเงินเหล่านี้น่าจะชี้ให้เราได้มองเห็นภาพปัญหาของทีมได้อย่างดีทีเดียว กล่าวคือสิ่งที่บอร์ดบริหารกำลังทำอยู่นั้น มันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานและความกระตือรือร้น ในการพาทีมกลับไปประสบความสำเร็จ และกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งเลยแม้แต่น้อย แมนยูที่เคยเป็นมหาอำนาจแห่งวงการลูกหนัง สโมสรที่อยู่ในระดับต้นๆของโลก แต่มาเวลานี้บอร์ดของพวกเขากลับดูเหมือนว่าจะพึงพอใจแล้ว กับการที่ทีมได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น เพราะทุกครั้งที่ทีมได้ไปเล่นในศึกถ้วยใหญ่ยุโรปแทนที่บอร์ดจะทุ่มเงินเพื่อเสริมทีมให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม พวกเขากลับใช้เงินลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด การสนับสนุนโค้ชในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งของตัวเอง กลับหายไปอย่างน่าสงสัย ทว่าหากผู้จัดการทีมคนไหนที่ทำไม่สำเร็จ ทำทีมฟอร์มแย่ และไม่สามารถพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ หน้าที่ของบอร์ดบริหารอย่างเอ็ดวูดเวิร์ดนั้นก็แสนง่ายนั่นก็คือแค่ไล่กุนซือคนนั้นพ้นออกจากเก้าอี้ แล้วไปหาโค้ชคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งต่อก็เท่านั้นเอง ทั้งที่จริงแล้วการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของฟุตบอล มันจำเป็นต้องใช้เวลา และต้องมีทรัพยากรที่เหมาะสม งานจึงจะสำเร็จตามเป้าหมายได้ แต่ในเมื่อผู้จัดการทีมไม่ได้รับการสนับสนุนในการสร้างทีมของพวกเขาอย่างต่อเนื่องแล้ว การเปลี่ยนโค้ชใหม่ให้เข้ามาทำหน้าที่แทน จึงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุดเลย เพราะทุกอย่างก็เหมือนจะต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้น นับหนึ่งใหม่อยู่ทุกครั้ง เปรียบเสมือนกับบ้านที่ยังไม่ทันได้สร้างเสร็จก็ต้องทุบทิ้ง และให้คนอื่นเข้ามาสร้างใหม่แบบนี้อยู่ร่ำไป ด้วยเหตุนี้จึงทำให้อดคิดไม่ได้ว่าทุกวันนี้ แนวทางที่บอร์ดบริหารกำลังทำกับทีมอยู่ เป้าหมายของพวกเขาคืออะไรกันแน่ ระหว่างสร้างทีมเพื่อให้เป็นแชมป์จริงๆ หรือทำทีมเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะถ้ากลุ่มคนที่อยู่สูงสุด หัวเรือใหญ่ที่มีอำนาจมาจากมากที่สุดในสโมสร ไม่ได้อยากได้แชมป์แบบจริงจัง แล้วนักเตะ โค้ชรวมถึงแฟนบอลจะไปมีความหวังอะไรกันได้อีก จากนี้ไปเราก็คงทำได้แค่ รอดูกันต่อไปว่าโอเลกุน่าโซชาจะรักษาเก้าอี้ของเขาให้อยู่ได้อีกนานสักแค่ไหนกัน เมื่อบอร์ดบริหารสนับสนุนให้นักเตะได้แบบนี้ และเพียงเท่านี้ พอเมื่อถึงวันนั้นมาถึง วงจรรอบถัดไปก็คงจะได้เริ่มต้น นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง และไม่ว่าโค้ชคนใหม่จะเป็นใคร ก็อาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลง และเอาชนะวงจรนี้ไปได้ ตราบใดที่ระบบความคิดของบอร์ดบริหารทีมยังคงเป็นแบบนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดโค้ชคนนั้นมีอยู่จริง นายจงรีบไปเซ็นสัญญามาเลยนะเอ็ด เพราะเด็กผีทุกคนรออยู่ แต่หากกุนซือคนนั้นเกิดเป็นโอเลกุน่าโซชาขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็ ผมก็จะขอกราบหน้าโอเล่งามๆสัก3ที